ฮัลโหล สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับครูบอลทำเฉลยและทบทวนแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษชั้นป .หก นะครับ ในบทที่ สอง นะครับ Unit สอง นะครับ ซึ่งต่อจากในคราวที่แล้วนะครับ ที่เป็น Unit หนึ่ง นะครับ โอเคนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ อ่าเริ่มใน Unit สอง ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Play Safe นะครับ อ่านะครับ ดูจากภาพเมื่อกี้นะครับ ก็เขียนได้ประโยค ตามต่อไปนี้ครับ ตามต่อไปนี้นะครับ A boy is riding a bike in the park นะครับ เด็กผู้ชายกำลังปั่นจักรยานในสวนสาธารณะนะครับ Two boys are wearing helmets. They are skateboarding. เด็กผู้ชายสองคนกำลังใส่หมวกกันน็อกนะครับ พวกเขากำลัง เล่นสเก็ตบอร์ดนะครับ Some girls are playing volleyball. เด็กผู้หญิงนะครับกำลังเล่นวอลเลย์บอล on the beach นะครับบนชายหาด ก็จะเป็น word search นะครับใน แบบฝึกหัดนี้นะครับ ก็จะมีคำว่า surfing นะครับ surfing นะครับกีฬา surfboard นะครับโต้คลื่นนะครับ sailing เรือใบนะครับ skateboard นะครับเต็มๆคือ skateboarding นะครับ แต่มันไม่ไม่ไม่พอก็จะเป็น skateboard นะครับ tennis นะครับ skiing นะครับสกีนะครับ climbing ปีนเขานะครับ แล้วก็ cycle แล้วก็ตรงนี้ก็เติม เขียนชื่อลงไปนะครับ Write the names of the sports นะครับ อันแรกนะครับออกเสียงตามนะครับ ก็จะดีมากนะครับ climbing two นะครับ skateboarding three นะครับ skiing four sailing five surfing six swimming seven cycling eight running ตรงนี้นะครับก็จะให้ complete the crosswords นะครับ ก็ two นะครับ I think climbing is แนวแนวนอนนะครับ ก็ frightening นะครับ I think climbing is frightening นะครับ number three นะครับ parties are fun นะครับ number three แนวนอน fun นะครับ down นะครับ Betty thinks surfing is dangerous นะครับ dangerous four John thinks skiing is exciting five Jane thinks cycling is boring นะครับ boring น่าเบื่อนะครับ B O R I N G boring น่าเบื่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตอบคำถามนะครับ ตรงนี้จะเป็นการตอบขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็นแนวทางนะครับ โจทย์ถามว่า what sport is the most exciting อันนี้ก็จะเป็น คำถามที่เป็น คำถามหลักของในแบบฝึกหัดนี้นะครับ ก็จะแปลว่า กีฬาที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือกีฬาอะไรนะครับความเห็นนะครับ ก็ตอบ I think นะครับ ฉันคิดว่า แล้วก็ตามด้วยกีฬานะครับที่คิดว่าน่าตื่นเต้นที่สุด แล้วก็ is the most exciting นะครับ Number two what sport is the most frightening กีฬาอะไรที่น่าหวาดเสียวที่สุด น่ากลัวที่สุดนะครับ ก็ตอบว่า I think skating is the most frightening ฉันคิดว่า skate น่าหวาดเสียวที่สุด ต่อไปข้อ three นะครับก็ What sport is the most boring? กีฬาอะไรที่น่าเบื่อที่สุดนะครับ สังเกตประโยคนะครับ I think running running นะครับ is the most boring ลองดูฝึกเป็นแนวทางนะครับ ตรงนี้นะครับให้อ่าน read and answer the questions นะครับเกี่ยวกับ white water rafting นะครับล่องแก่งนะครับข้อ one ถามว่า when do people do white water rafting นะครับ ผู้คนเล่น white water rafting เมื่อไหร่อ่ะต้องดูkeyword ของมันคือคำถามนะครับ yes no question นะครับขึ้นต้น when เมื่อไหร่นะครับก็ in summer ตรงนี้นะครับ where ที่ไหนนะครับเล่นอ่าเล่นที่ไหนนะครับก็ a river นะครับแม่น้ำนะครับ in a raft นะครับ a river นะครับ What do they wear when they go rafting ใส่อะไรนะครับเวลาไปเล่น rafting เล่นล่องแก่ง wear wear ไหมครับ wear ตรงนี้นะครับ wear life jackets why ตรงนี้คำถาม why ทำไมนะครับ why แปลว่าทำไมทำไมผู้คนถึงชอบ white white water rafting นะครับ because it is exciting ตรงนี้นะครับ White water rafting is dangerous but some people like it นะครับ because ดูนะ because เพราะว่านะครับ they think it is exciting ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์กีฬานะครับ ก็เติมตัวอักษรลงไปนะครับ อันแรก life jacket two นะครับ gloves three trainers นะ trainer คำนี้แปลว่ารองเท้ากีฬานะครับ four goggles five knee pads นะครับจะแถมมาคำหนึ่งนะครับ ankle ข้อเท้านะครับ ข้อเท้าแล้วก็ helmet หมวกกันน็อกตรงนี้นะครับ ประโยคนะครับที่เป็นประโยคเมนหลักของแบบฝึกหัดนี้คือ if นะครับ ถ้านะครับ if you ski wear goggles นะครับถ้าคุณเล่นสกีก็ใส่แว่นตานะครับอันนี้เป็นแว่นตากันกันแดดกันหิมะนะครับ เป็นต้นนะครับ If you go skateboarding ถ้าถ้าคุณเล่น skateboard นะครับ wear knee pads นะครับคำมาเติมนะครับ If you play baseball นะครับ baseball you need a bat bat ที่แปลว่าไม้เบสบอลนะครับ bat เนี่ยนะครับ If you swim wear a swimsuit ถ้าว่ายน้ำคุณก็ใส่ชุดว่ายน้ำ If you play tennis นะครับ you need a racket racket คือไม้เทนนิสนะครับ If you go sailing wear a life a life jacket ถ้าคุณเล่นเรือใบนะครับ ก็ใส่เสื้อชูชีพ ตรงนี้ก็จะเป็น อุบัติเหตุเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ ตัวอย่างนะครับ What is wrong with Jane ถาม What is wrong with Jane นะครับ Jane เป็นอะไรนะครับก็ her elbow is hurt นะครับ ข้อสองเธอได้รับบาดเจ็บนะครับ อีกข้อสองอีกข้อหนึ่งนะครับ What is wrong with Ted นะครับ Ted He has a twisted ankle ข้อเท้าพลิกนะครับ ข้อเท้าแพลงข้อเท้าพลิกนะครับ ตรงนี้ ว่า complete the sentences with go หรือว่า play นะครับอ่า tennis ก็ใช้ play sailing ก็ใช้ go แต่ละกีฬาจะก็จะไม่เหมือนกันนะครับ จะไม่ได้ใช้ play ทุกอันนะครับ อย่าง swimming ว่ายน้ำก็จะใช้ go นะครับ skateboarding ก็ใช้ go climbing ใช้ go basketball ใช้ play นะครับ คืออะไรที่จะเป็นแบบลูกนะครับ ที่มีลูกมีอะไรพวกนี้ก็จะใช้ play นะครับ หลักการจำนะครับ ตรงนี้ก็ complete the short dialogues นะครับบทสนทนานะครับอ่า some medicine นะครับ อันแรกนะครับอันต่อไปก็ rest your leg นะพักขานะครับ rest your foot พักเท้า อ่าตรงนี้ก็จะเป็น ดับเบิลยู เอช question เติมลงไปนะครับ what when where why นะครับ what อะไร when เมื่อไหร่ where ที่ไหน why ทำไมนะครับ ก็ดูจากประโยคคำถามนะครับ เช่นข้อ one what is your favorite sport นะครับ กีฬาที่คุณชอบคืออะไรนะครับ ก็ tennis นะครับ ดูว่าจากคำตอบด้วยนะครับ ต่อไป what do you need for skiing ต้องใช้อะไรในการเล่นสกี goggles นะครับ When do you go sailing ไป sailing เมื่อไหร่นะครับ at the weekend เห็นไหมครับ หยุดสุดสัปดาห์เป็นเวลานะครับ ข้อ B ตอบว่า at school ต้องเป็นสถานที่ where do you play tennis ต่อไป because it is is exciting เพราะเป็นเหตุผลก็ why do you like surfing นะครับ ส่วนข้อเจ็ดก็จะให้เติมของตัวเองไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวครับ ก็ถามว่า what's your favorite sport นะครับ กีฬาที่คุณชอบคืออะไรก็ต้อง my favorite sport is แล้วก็กีฬาที่ชอบนะครับ เขาถามต่อว่า what do you need for it ต้องใช้อะไร ก็ตอบ I need นะครับ I need ยืนพื้นเอาไว้เลย แล้วก็ตามด้วยอุปกรณ์กีฬาที่เราชอบเล่นนะครับ ในนี้คือ I need a racket a tennis ball แล้วก็ and trainers นะครับ my racket ลูกบอลเทนนิส แล้วก็ รองเท้ากีฬา When do you do it เล่นเมื่อไหร่ก็บอกเวลาไปนะครับ Play it in the evening in the morning in the afternoon free time play time อะไรก็แล้วแต่ after school ก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้ เติมลงไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ลองฝึกอ่านนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ advice นะครับ คำแนะนำนะครับ helmet หมวกกันน็อก signals นะครับ สัญลักษณ์นะครับ stop นะครับ หยุดนะครับ hands มือแล้วก็ don't don't carry ไม่ถือนะครับ ไม่แบกเพื่อนนะครับ ตรงนี้ก็ write a text about how to ride a skateboard safely นะครับ เขียนเทคเกี่ยวกับในการใช้สเก็ตบอร์ดอย่างปลอดภัยนะครับ ก็จะมี helmet มาให้ มี knee pads มาให้ มี elbow pads แล้วก็ in the street มาให้ก็จะเป็น if you want to ride a skateboard safely, follow my advice my advice. You should wear a helmet นะครับ knee pads and elbow pads. Don't ride a skateboard นะครับ in the street นะครับ ไม่ ใช้สเก็ตบอร์ดในถนนนะครับ It is dangerous มันอันตราย ต่อไปเป็นกิจกรรมทบทวนแล้วนะครับ Smile Activities Review Time นะครับ One นะครับ What's your favorite sport? ก็ตอบ I love cycling. Where do you do it? In the park near my house นะเล่นที่ไหนนะครับ ก็ในสวนใกล้บ้าน When do you do it? นะครับเล่นเมื่อไหร่นะครับ ก็ตอบว่า on Sunday afternoon นะครับ ในวันเสาร์นะครับ ตอนบ่ายนะครับ Do you need anything for it? ต้องใช้อะไรไหมก็ Yes, I need to wear a helmet ต้องใส่หมวกกันน็อกนะครับ ตรงนี้ก็ให้เติมลงไปนะครับจาก A B C D ข้างล่างนี้ ให้เติมลงไปในช่องว่างนะครับ ก็ตามนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับเฉลยและทบทวนแบบฝึกหัดนะครับ ในชั้นป .หก ใน Unit สอง นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ Goodbye, see you later.